หรือยัง
ยัง ยัง แต่ลิปสติกอันสุดท้าย
ลิปสติกอันสุดท้าย อันนี้ตาหนูก็แต่งเองใช่ไหม
ตาโดนต่อย
ตาโดนต่อย เดี๋ยวต่อไปแม่จะให้หนูสอนคนอื่นเขาแต่งหน้าได้ไหม ถาม มันดูน่ากลัวไปไหมลูก มันดูน่ากลัวไปไหมคะ ดูปากมันย้อยเหมือนมีเลือดเลย
ยังไม่เสร็จอ่ะ
แม่ว่าเสร็จได้แล้วมั้ง
เลือดไหล ยังไม่เสร็จเลย คิ้วเนี่ย
เหลือคิ้วอีก
เออ นิดเดียว
นิดเดียว
เสร็จแล้ว
เลิศไหม ผมไม่หวี
ไม่ต้องหวี เบ ยังไงก็เว หวีหายไปไหนวะ ฮะ
สวยหรือยัง
และเกือบร้องไห้
เกือบร้องไห้ ไหนมาดูใกล้ๆ หน่อย ดูฝั่งไหนดี ฝั่งนี้เหรอ อันนี้คือสวยแล้วใช่ไหม
ฮะ
คือสวยแล้วใช่ไหม
ไปเซเว่น
แม่ไม่กล้าไปแล้วแหละ แม่ขออยู่บ้านได้ไหม
ทำไมอ่ะ
แม่อายเขา
ไม่ต้องอาย
ไม่อายได้ยังไง
ไม่เป็นไร ในบ้านตา อ่ะ เท่
<laughs> เท่แล้วนะ
ไหนไหน ขอดูหน่อย
ผมไม่หวีจะบอกว่าเท่ได้ยังไง
ลืมหวี
ลืมหวี หวีอยู่ไหน
หวีอยู่ไหน
มีไหม
นี่ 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 นี่